สวัสดีครับ
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
ตำเป็ดไข่ครับ
<laughs> อ่ะตำเลยไหม
ตำเลย หมด
อ่ะตำเลย
น้ำอีกอัน
เราจะเอาไปทำอะไรคะ
ปุ๋ยครับ
อ่ะตักใส่ถ้วยนี้